สวัสดีค่ะ น้านิดเอง วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำหน้ากากอนามัยกันนะคะ เพื่อป้องกันโรคโควิดนะที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ ซึ่งหน้ากากอนามัยเองก็หายากเนาะ วันนี้ก็เลย ได้วิธีทำมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ลองทำกันนะ อุปกรณ์นะจะมีผ้าเช็ดหน้า หรือว่าผ้าอะไรก็ได้ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ผ้าเศษผ้าอะไรก็ได้มาเย็บมุม ถ้าไม่มีก็ไปซื้อหาซื้อก็หาง่ายอยู่เหมือนกัน นะผืนผืนยาวหน่อยจะดีค่ะ แล้วก็ อีกอีกชิ้นหนึ่งเสริมอีกชิ้นหนึ่ง นะเรามีผ้าแล้ว ก็จะเป็น หนังกระติกค่ะยางรัดผมที่ผู้หญิงใช้นั่นแหละ นะก็ไปให้ลองลองหาซื้อดูมันจะมีหลายขนาดนะคะ ความยาวของเส้นหนังยางนะ เลือกมา หนึ่งคู่ก็ได้สองคู่ก็ได้นะคะ ไว้เปลี่ยน เป็นวัสดุที่หาไม่ยากค่ะ หาได้ง่ายๆนะ มาดูวิธีการทำเลยนะคะ ทำง่ายๆไม่วุ่นวาย นะเราก็เอาผ้าเนี่ยมาพับ พับตามภาพ นะพับพับไปแบบไหนก็ได้ค่ะ พับเพื่อให้ชิ้นเล็กลง นะ ทำง่ายเพื่อนๆทำเองได้ไม่ต้องกังวล เสร็จแล้วก็ พับลงอีก เพื่อที่จะใส่หนังยางตัวนี้ นะ ใส่ลงไป อีกฝั่ง นะ ไม่กี่นาทีเสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องไปเย็บอะไรให้มากมาย นะเก็บชายผ้าหน่อย แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อย พร้อมใช้งานค่ะ หน้ากากอนามัยทำเองแบบง่ายสะดวก นะหาซื้อ ได้ง่ายๆไม่กี่อย่าง นำมาฝากลองไปทำดูนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ